ไอ้ตอง ครับผม ตอง ฮอดใสแล้วนี่ ว่า
ไปแล้ว
เตรียมไว้นะเตรียมไว้นะของเล่นน้ำทะเลอะ เซิร์ฟบอร์ดมูนี่
เฮ้ยนัด
หยัง
คนขับหลับ
ใส่เขาก็ยังขับรถอยู่หันดิ
เมื่อกี้มันหลับ
หลับจังได๋นั่นเขาก็ยังชะโงกดูรถอยู่นะ
เมื่อกี้กูเห็นมันหลับจริงๆ
โอ้ยมึงตาฝาดแล้วเพื่อน
รู้เรื่องเอ๊ะ
เสียอารมณ์เบิดเลยเพลงกำลัง
หลับ
ตอง มึงเตรียมห้องพักแล้วบอ
โทรเรียบร้อย
ใจนะ
สนุกเต็มที่คืนนี้
เออ
เฮ้ยนัด
อีหยังอีก
มันหลับอีกแล้ว
เออรู้แล้ว
ใส่ เอาบักอันนี้ไหม
เมื่อกี้กูเห็นมันหลับจริงๆ
คนหลับบ้าบ่ที่นั่งตรงป่ะนี่
เมื่อกี้มันอย่างนี้เลย
เขาก้มเพื่อเบิ้งรถหรือเปล่านั่น
คอมันพับเลย
มึงมั่วแล้วนะ รถครับตรงดิกอยู่น่ะนะมึงเป็นอหย่างเฟิร์สมึงระแวงนี่มึงเบิ้งหนังหลายได้นี่โอ้มึงเห็นบ่นี่เพื่อนกำลังมวนกันอยู่นี่ อย่าเฮ็ดให้มันเสียบรรยากาศ
กูเห็นน่ะมึงไม่เห็นน่ะ
ก็กูมาเบิ่งกับมึงนี่เด็กเขา
มึงลองตั้งใจดูเดี๋ยวมึงดูนะ
อ่ะ นะพี่เขาครับนิ่งดีดูนะเขาความเร็วคงที่80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง วู้ เศร้า
เลยพี่เปลี่ยนบรรยากาศ ต่อพี่
ไป
เมื่อกี้มึงหลับ
ไอ้ตอง กดเงินสดกันบอก
กินกาแฟไปกระป๋องอยู่เลยไหม
ไปด้วย
ไอ้ที่มึงลงมานอนอย่างนี้เลยเหรอ เฮ้ยนัด
อีหยัง
มันนอน
มึงน่ะควรนอน
เมื่อกี้มันลงมานอนอย่างนี้เลย
มึงสติบ่ดีแล้ว
มันปรับเบาะนอนเลย
มึงหลอน
กูไม่ได้หลอน
มันบ่มีใครเห็นกับมึงเลย
บอก็บ่เหลียวนะ
เทื่อนึงขับมึงเฮ็ดให้เพื่อนเสียบรรยากาศนี่กูสิด่ามึงอะนะ
มันเอาหัวนอนหน้าไปอย่างนั้นเลย
เขาก็ขับรถอยู่หันเดจับพวงมาลัยอยู่หันเด
กินกาแฟอะไรมันดีขนาดนี้วะเนี่ย
มึงเป็นอย่างวะเบิ้งหนังหลายนี่เนี่ยมึงอะเอาบ่เอายานอนหลับบ่มันจะสิหายฟุ้งซ่าน นั่น พี่เขาก็ยังหนาใส่มึงอยู่หันดิ
เมื่อกี้หลับโกหก
สามเทื่อแล้วนะเฟิร์สเพื่อนเขาตกใจกันเบิดนี่ อู้ ตายมีแบบนี้เสียเสร็จเบิด
กูเห็นคนเดียวหรือไงวะ
วิวแถวนี้สวยดีว่ะ ตองเดี๋ยวพรุ่งนี้พาพี่มาถ่ายรูปตรงนี้นะ เกี่ยวกับ แล้วคิดดูดิเราออกรถจอด รถจอดบ่ รับรองว่า
หลายหลาย ตกงานตั้งกล้อง30 ปี
เออ จริงอันนี้เรื่องจริงเลยเรื่องเทือมันก็แบบโอ้แบบว้าว คุณเห็นนะฝรั่งยังว้าวอ่ะ นี่ เฮ้ยบักเฟิร์ส
กี้มันหลับก็กูเรียกมามือดู
กูเริ่มสิว่าไหวกับมึงแล้วนะมึงเป็นโรคของหยังของหยังของหยังฮะ
มันหลับจริงๆ
มันบ่ได้หลับมันขับรถอยู่คันดี ประสาทมึงเสียด้วยนี่
มันมีที่นอนมันมีหมอนเลย
สมองมึงหลอนไปแล้วเพื่อน
ที่นอนด้วยเว้ย
ใส่
เก็บเสื้อมีไหม
ผ้าห่มที่นอนอยู่ใส่เดี๋ยวนี้ ผู้ใดสิเป็นคนพาเฮ็ดแบบนั้นเอาคนขับรถอะโซเฟอร์เขาก็ต้องพกผ้าเย็น พกยาดมมูนี่มันสิเอาหมอน
มันพกผ้าห่มพกหมอน
มันบ่มี กูบ่ไหวกับมึงแล้ว
ไอ้เหี้ยแค่นี้ทิ้งกูเลยเหรอวะ กูก็เตือน แม่งเอ้ย อ้าวนั่นไง อ้าว ดีนะกูลงรถโทรอะไรวะ911หรือว่าอะไรวะ191หรืออะไรวะ ไปดูมันก่อนเว้ย คุณผู้ชมครับฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับที่ได้เกิดอุบัติเหตุครั้งนี้ สวัสดีครับ